มาดูที่ความเคลื่อนไหวของคุณหนอนบุ้ง ก็มีการประกาศออกมานะคะ มีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อของมติชน โดยมีการบอกว่าหนอนบุ้งเนี่ยขอเคียงข้างตะวันแบม ยอมรับว่าตัวเองนั้นยังขี้ขลาด เคยได้มีการเบรกน้องๆแล้วว่าอย่าเพิ่งทำการประท้วง โดยทางคุณบอย ทัชพงศ์ก็ได้มีการถามว่าพร้อมไหมหากจะต้องมีการทำม็อบใหญ่ หนอนบุ้ง ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมติชนโดยที่ว่าหลายๆคนก็อาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้หนอนบุ้งหายไป เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมก็ได้มีการจัดกิจกรรมคาร์ม็อบ โดยมีกลุ่มของทางทะลุวังแล้วก็ทางกลุ่มของโมกหลวงริมน้ำแล้วก็คนรุ่นใหม่นนทบุรี แล้วก็ ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย โดยเวลาประมาณเที่ยงครึ่งก็เริ่มที่จะมีการตั้งขบวนหน้าร้าน แมคโดนัลด์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนน ราชดำเนินกลางกรุงเทพก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนไปในเวลาประมาณบ่ายโมงสิบนาที เคลื่อนตัวไปยังที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อยื่นข้อเรียกร้องสามข้อ คือ หนึ่ง ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม สอง ปล่อยนักโทษการเมือง สาม ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของนางสาวตะวันตัวตุลานนท์หรือว่าตะวัน กลุ่มของทะลุวัง และนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบม ผู้ต้องหาทางด้านการเมือง คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่กำลังทำการอดข้าว แล้วก็น้ำประท้วงโดยก้าวเข้าสู่ ในวันที่ แปด แล้ว ต่อมาในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาที ขบวนได้มาถึงหน้าที่ศาลอาญา แล้วก็เตรียมในการยื่น สามข้อเรียกร้องของนายทัชพงษ์แก่ดำ หรือว่าบอย ขึ้นเวทีในการปราศัยแล้วก็เริ่มกิจกรรมด้วยการโปรยกระดาษบนสะพานลอยหน้าศาลอาญา ซึ่งมีเนื้อหาระบุถึง สาม ข้อเรียกร้องของตะวันแล้วก็แบม นายทัชพงษ์หรือบอยได้มีการกล่าวปราศัยแล้วก็มีการถามผู้ชุมนุมตอนหนึ่งว่าอยากจะชุมนุมใหญ่หรือไม่ อยากจะทำอะไรมากกว่านี้ พร้อมใช่หรือไม่ ถ้าสันติวิธีแล้วไม่ได้ผลก็จะมีสันติวิธีในเชิงรุกใช่หรือไม่ ถ้ายอมปล่อยให้กระบวนการยุติธรรม หรือผู้พิพากษาใหญ่ๆขาดจิตสำนึกในความยุติธรรม ถ้าขาดสำนึกในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ประเทศนั้นก็จะอยู่ไม่ได้ สิ่งที่มาแสดงพลังในวันนี้ก็คือการยืนหยัดรักษาหลักการแห่งความยุติธรรมใช่หรือไม่ เราจะยืนหยัดข้อเรียกร้องของตะวัน แบม และทุกๆคนที่อยู่ในเรือนจำ คุณทัชพงศ์กล่าว นอกจากนี้นายทัชพงศ์ยังกล่าวถึงการประชุมเอเปกที่ผ่านมาที่นายโสพลหรือเกต แล้วก็นางสาวใบปอได้ไปอ่านแถลงการณ์จนกระทั่งนำไปสู่การถอนประกันของศาล ก่อนที่จะแนะนำคนแรกขึ้นมาทำการปราศัยก็คือคุณหนอนบุ้งทะลุวัง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับใบปอแล้วก็เกต ทางด้านนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งในกลุ่มของทะลุวังได้มีการกล่าวปราศัยว่าวันนี้บุ้งจะต้องมาพูดถึงน้องๆสี่คนที่เสียสละอิสรภาพของตนเองออกมาต่อสู้ คนที่ใกล้ชิดคนแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือเกตที่เพิ่งมาสนิทกับใบปอหลังจากที่ได้ออกมาจากเรือนจำแล้ว เกตเป็นคนที่กล้าหาญมาก คำพูดหนึ่งที่เกตพูดอยู่กับตนแล้วก็ประทับใจมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็คือ มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นเพียงแค่กระดาษใบเดียว ถ้าเราไม่กลัว มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้โมกหลวงริมน้ำได้ทำการจับมือทำงานร่วมกับทะลุวัง แล้วก็จัดม็อบร่วมกันในวันเอเปกที่ผ่านมา ส่วนใบปอถือว่าเป็นเพื่อน เป็นครอบครัว แล้วก็เป็นน้องสาว เป็นเพื่อนร่วมตายของตน การที่ติด การที่มีการตัดสินใจในการถอนประกัน เป็นเรื่องที่เอาประโยชน์มาก ทั้งสองคนได้ออกมาอ่านแถลงการณ์ค้านเอเปกเดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมา เขาเพียงต้องการให้เสียงของประชาชนที่เป็นเสียงที่แท้จริง ได้นำไปสู่ผู้นำที่มาทำการประชุมเอเปกทั้งหมด เขาต้องการเรียกร้องถึงผลประโยชน์ให้กับประชาชน ไม่ได้ต้องการให้รัฐบาลหรือนายทุนนั้นมีผลประกอบกำไร แล้วก็ไปทำการเอื้อกันเอง แล้วเหตุนี้หรือที่ทำให้ถอนประกัน เอาน้องเข้าไปในเรือนจำ ตะวันกับแบมนั้นเขามีหัวใจที่บริสุทธิ์มาก ในวันที่เกตกับใบปอนั้นโดนถอนประกัน ตะวันกับแบมได้เดินเข้ามาหาบุ้ง แล้วสู้กับบุ้ง บอกว่า เขามีแผนการที่จะทำแบบนี้ ก็คือต้องการที่จะถอนเงื่อนไขการประกันของตัวเอง เพราะว่า หนึ่ง ใบปอกับเกตนั้นต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ สอง มีเพื่อนๆที่เราต่อสู้ร่วมกันมา อยู่ในเรือนจำมาแล้วเกือบปี อย่างคนที่ชื่อพี่หนุ่มหรือว่าสมบัติทองย้อย เขาบอกเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสำหรับเขา เป็นบุ้งที่ขี้ขลาด พอบุ้งนั้นขอเวลาอีก อย่าเพิ่งรีบทำ แค่นี้มันยังไวเกินไป อย่าเพิ่งที่จะเสียสละตัวเองในตอนนี้ ทำให้ต่อไปนี้ ไม่ว่าน้องจะทำอะไร บุ้งก็จะยืนเคียงข้างน้อง นางสาวเนติพรได้กล่าว